เรียบร้อยครับผมกับหนึ่งผลงานการติดตั้งปั๊มโซล่าเซลล์ขนาดสามนิ้ว สูบในงานนานะครับผม ท่อน้ำลึก ใส่ไปที่เก้าเมตร ครับผมตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่ หน้าแล้งมาลุ้นกัน นี่นะครับผม ใช้แผงโซล่าเซลล์อยู่ด้วยกันหกแผง เป็นโครงของเก่า ย้ายมาอีกที่หนึ่ง ผมสูบน้ำท่อสามนิ้วสูบใส่คลองไส้ไก่ครับผม ไหลไปไหนไหลไปนู่นระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับผม ส่วนตรงนี้ก็แปลงนาอีกเจ้าหนึ่งผมใช้ท่อพญานาคสูบ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งรอน้ำใส ที่ผ่านมาเราใช้ท่อพญานาค สูบน้ำกันนะครับ ปีนี้เราใช้โซลาร์เซลล์ นี่ครับผมโอ้หอยเยอะมาก ตรงนี้นาปรัง นี่ครับผม ปลายน้ำออกไหลเรื่อยๆ นี่ครับผมข้าวนาปัง นี่ครับผมพื้นที่นาทั้งหมดอยู่สิบแปดไร่ สุดลูกหูลูกตาเลยนู่นเลย นี่ เหลือฝั่งโซนนี้นะครับผมที่น้ำยังไม่ได้โซนอื่นโอเคหมดละ นี่ วันนี้เข้าสู่วันที่หกของการสูบน้ำ โดยใช้แสงแดดโซลาร์เซลล์สูบ ปกติใช้ท่อพญานาคท่อหน้าหกนิ้ว ใช้เวลาอยู่เจ็ดวันเต็ม เรามาดูกันว่า โซลาร์เซลล์ขนาดสามนิ้วจะใช้กี่วันในการเต็ม ขอบคุณครับ